บังเอิญเจอ บังเอิญได้ยิน ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไร สำหรับคำว่าบังเอิญเจอนำเสนอ สามคำนะคะ คำที่หนึ่งก็คือคำว่า run into คำที่สอง bump into คำที่สาม come across run into กับ bump into นิยมใช้กับคนนะคะ เวลาจะใช้มาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ย อย่าลืมเปลี่ยนเป็นกริยาช่องสองเล่าเรื่องในอดีตกันด้วย เช่น ฉันบังเอิญเจอแฟนเก่าของคุณเมื่อเช้านี้ I ran into your ex this morning. I bumped into your ex this morning. ส่วน come across นิยมใช้กับการบังเอิญเจออย่างอื่นที่ไม่ได้บังเอิญเจอคน บังเอิญเจอร้านสวยๆ บังเอิญเจอเว็บไซต์เจอหนังสือดีๆ ใช้ come across และอย่าลืมเล่าให้เพื่อนฟัง ต้องบังเอิญเจอไปแล้วในอดีตถึงจะมาเล่าได้ผันเป็นกริยาช่องสอง came across. I came across a lovely coffee shop on my way home. ระหว่างทางกลับบ้าน ฉันบังเอิญเจอร้านกาแฟน่ารักน่ารักร้านหนึ่งด้วยล่ะ และคำว่าบังเอิญได้ยินภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า overhear ถ้ามาเล่าให้เพื่อนฟังว่าบังเอิญไปได้ยินเรื่องนี้มาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็นรูปอดีต overheard. They didn't know I was in the room, so I overheard everything. พวกเขาไม่รู้ว่าฉันอยู่ในห้องด้วยตอนนั้น ฉันก็เลยบังเอิญได้ยินทุกอย่างเลย I overheard a rumor about you. ฉันบังเอิญได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคุณมาด้วยล่ะ I overheard a rumor about you. สี่คำนี้ run into, bump into, come across, overhear ใครเคยได้ยินคำไหนพิมพ์มาบอกกันข้างล่างหน่อยนะคะ